เคยได้ยินหลายคนพูดว่าอ่านนิยายเขมจิราต้องรอดแล้วจะเจอเรื่องแปลกๆ ส่วนตัวเลยนะเอมี่อ่านนิยายเรื่องนี้ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วนิยายเรื่องนี้ถ้าคนเคยอ่านจะรู้เลยว่าจะมีบทสวดต่างๆอยู่ในนั้นเรื่องแปลกที่เอมี่เจอคือตอนที่เอมี่อ่านหนึ่งในท่อนของบทสวดอ่านไปได้แค่ครึ่งทางนะเอมี่ก็ได้ยินเสียงคนเคาะที่หน้าต่างซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งกว่า
ใน เรื่อง แต่อ่าน ต่าง
และคอนโดเอมี่เป็นชั้นสูงที่ไม่มีระเบียงตอนแรกก็คิดว่าคิดไปเองนะจนกระทั่งว่าคุณนายอ้อยืมหนังสือเรื่องนี้ไปอ่านต่อ
กว่า ตอน
แล้วนางก็เล่าให้ฟังแบบไม่ได้คิดอะไรว่าเออแกตอนที่ฉันอ่านหนังสือเรื่องนี้มันมีหนึ่งในท่อนหนึ่งของบทสวดตอนที่ฉันอ่านบทสวดไปด้วยฉันได้ยินเสียงเหมือนคนสวดตามพอเอมี่ได้ยินปุ๊บเอมี่ก็เลยเล่าเรื่องที่ตัวเองเจอให้นางฟังแต่ด้วยความที่หลังจากนั้นนะก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยลงความเห็นว่าน่าจะเป็นเพราะเราจิตปรุงแต่งจนกระทั่งช่วงวันที่
ตอน ตาม ฟัง จน
ยี่สิบแปด ตุลาที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เอมี่กับคุณนายอ้อกินเจก็เลยไม่ได้ออกจากบ้านด้วยความที่พอมีเวลาว่างก็เลยชวนกันดูซีรีส์เขมจิราย้อนหลังและทุกครั้งที่ไม่ว่าจะดูซีรีส์หรือว่าหนังบ้านเอมี่ก็จะปิดไฟทั้งหมดเหลือไว้แค่ทีวีเครื่องเดียวเริ่มเปิดตอนแรกตั้งแต่วันที่
ด้วย เริ่ม
ยี่สิบแปด ตุลาช่วงบ่ายๆยาวๆแบบไม่มีอะไรรบกวนบทดีนักแสดงดีซีรีส์ดีจนกระทั่งถึงตอนที่สิบช่วงที่เจดกับชาญวิทย์กำลังสวด
ดู จน
สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก
อยู่ๆทีวีในห้องก็ดับดับแล้วก็ติดเหมือนจังหวะแสงเทียนกระพริบตอนโดนลมแล้วก็มีข้อความขึ้นมาที่ทีวีว่าการุณาลองใหม่อีกครั้งแต่แอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆในห้องยังทำงานปกติตอนนั้นคุณนายอ้อเลยคว้ามือถือแล้วดูเวลาเป็นเวลาตีสองสามสิบสามของวันที่
แล้ว
ยี่สิบเก้า ตุลาซึ่งคุณนายอ้อมารู้ทีหลังว่าเป็นวันพระตอนนั้นคือมองหน้ากับคุณนายอ้อเลิ่กลั่กแล้วก็คิดว่าปิดทีวีก่อนดีกว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องแปลกอะไรเกิดขึ้นอีกนะเธอก็เลยอยากมาถามพวกเธอว่าคนที่ดูหรือว่าคนที่อ่านแล้วเนี่ยมีใครเจออะไรแปลกๆแบบนี้บ้างไหม
ก็เลย